ดี๋ยวสิให้อาหารปลาเบิ่ง เพราะว่าสิค่ำๆแหน่จักหน่อยแล้ว ปลาก็เลี้ยงไว้ครับ พอได้กินอยู่แต่พี่น้อง ยามอยากยามใดก็มานี่ละ พี่น้องเฮามาหานี่ก็ตึกเอาก็ได้กิน นั่นเด้ครับ ปลาค่อเด้เนี่ย กำลังจะโลจะโลขึ้นมาหาเฮา ว่าแต่ได้ยินเสียงมันก็จะขึ้นมาคือกัน อยากมากินอาหาร ใหญ่กว่านี้ก็มีเด้ครับ นี่ยังน้อยอยู่เด้ รุ่นนี้ แต่ว่ารุ่นนี้ก็พอดีต้มอยู่ เห็นบ่ครับ ดำๆเพิ่นขึ้นมา เพิ่นสิขึ้นมาแล้ว จะโลจะโลจะโลขึ้นมา ตัวปลาค่อเฮานะ ส่ำนี่ก็ได้กินแล้ว ว่าแต่เฮามาเห็นเฮามาหาแล้วเด้นะ เพิ่นอยากกินอาหารนะครับ ขึ้นแล้ว จะโลจะโลขึ้นแล้วก็ขึ้นมางาบ โอ้ เห็นส่ำนั้นอยู่ในน้ำ ตัวน้อยพอได้มา ตัวใหญ่แต่เด้ครับ นะ เพิ่นก็ลงไปแล้ว เดี๋ยวสิให้อาหาร เพิ่นสิมากินบ่นะครับเนาะ คุณครับ ว่าแต่ให้อาหารนั่นก็มาแล้วครับ เป็นปลาตะเพียน ปลาตะเพียน ปลานิลเฮานำแหน่ นี่ โอ้ ว่าแต่ให้อาหาร เคยกินยามมื้อแลงครับ ยามมื้อแลงก็สิมากินอาหารดีกับตอนเช้าเด้อพี่น้องเด้อ มาให้ช่วงเที่ยงๆนี่บ่ค่อยขึ้นมากินดอก เพราะว่าบ่าวนองลองมาให้เบิ่งแล้ว นี่ครับ ก็สิให้อาหารเม็ดนำแหน่ สลับกันกับอาหารปั้นก้อนเจ้าของนำ นี่พุ้นปลาค่อขึ้นมาพุ้นพี่น้อง ขึ้นมากินอาหารคือกัน เทิงปลาค่อ ปลาดุกล่ะครับ อยู่นี่ ปล่อยลงไป เมื่อวานนี่ก็ไปได้ปลาเทโพจากหนองพุ้นล่ะครับ เอามาปล่อยลงนำ ว่าสิได้เอาปลาเทโพมาปล่อยลงหนองนี่ทั้งเบิดเลยครับ ปลาเทโพเด้อพี่น้อง ขึ้นมาหลายแล้ว เพราะว่าบ่าวนองก็เริ่มสิจับสาสุดท้ายเนาะครับเนาะ ขึ้นมาไว้พี้ มาทดลองให้อาหารเบิ่งนี่ ถือว่าขึ้นมากินดีอยู่ครับ ปลาเทโพเฮา เทโพ เทิงปลา เทิงเทโพ เทิงปลาตะเพียนเฮา ปลาเทโพมันสิอยู่เป็นหมู่เป็นหมู่ตั๊วพี่น้อง ถ้ามา สิเอามาปล่อยลงนี่ทั้งเบิดล่ะครับ ปลาเทโพเฮานี่ เพราะว่าน้ำเริ่มขุ่นแล้ว ตรงนี้เนาะครับเนาะ ปลาเฮาก็ พวกปลาช่อนปลาค่อนี่ก็สิแนมบ่ค่อยเห็นแล้ว นี่ สิบ่เห็นปลาน้อยเฮา ถ้าว่าปลาค่อเพิ่นกินหมู่กับปลาซิวเบิ่งติล่ะพี่น้อง หลายแท้เด้พุ่นน่ะ เต็มอยู่ในหนองเนาะ ถ้าว่าปลาค่อเพิ่นกินนั่นปลาน้อยเบิ่งติล่ะ ยังเต็มอยู่เด้ในหนอง มีอาหารหลายคือว่านะครับ ก็เลยกลายเป็นบ่ค่อยกินกันบัดนี้ บ่ค่อยมากินปลาน้อยเฮา ปลาซิวหลายเด้พี่น้อง เต็มอยู่ ปลาตะเพียน แนมเบิ่งนี่ ปลาซิวนี่ โอ้ย แตกหลายแพร่หลายแฮง เอามาปล่อยไว้อยู่ บ่กี่ โลเด้อพี่น้องเด้อ มา มา มาตักขึ้นมาประมาณถ้วยหนึ่งนี่นะครับ ถ้วยหนึ่งเอามาปล่อยไว้ นี่ เดี๋ยวปีนี้สิได้พากันไปสอนสาใหญ่อีกอยู่ ถ้าได้ปลาซิวสิเอามาปล่อยลงในนี้อีก ปลาซิวนี่แพร่ได้ไว มีคู่บุญคู่หนองเลยครับพี่น้อง กลายเป็นส่ำเฮาได้เลี้ยงปลาซิวไปในโตเลยนี่ เวลาเฮาอยาก ส่ำอยากหมกอยากอ่อมนี่ก็ ห่วย อยากอูนี่ก็เอาสะดุ้งมาลงบาดเดียวนี่ ยกขึ้นนี่ ย่อยกนี่ ได้เลยเลย พุ้นจั่งซี้ล่ะ เต็มอยู่ปลาซิว ว่าแต่อันสูบน้ำจากหนองมาปล่อยลงนี่ก็เต้นแซวเด้ครับ คราวเดียวได้ส่ำถ้วย นั่นบ่าวนองก็เอาสูบน้ำลงมาให้เพิ่นเรื่อยๆเนาะครับเนาะ เพราะว่าตรงนี้เป็นข้างบนนี่สิซึมลงไปหาหนองคือเก่า แต่ว่าดีแน่ก็คือเป็น เพิ่นเป็นดินเหนียวดินดากเฮาเนาะ ก็ถือว่าส่ำลาดซีเมนต์ล่ะพี่น้อง ส่ำลาดปูนอีกทีหนึ่งพุ้นล่ะ ก็เลยกลายเป็นอยู่น้ำได้ตั๊ว อยู่น้ำได้ ถ้าเป็นแต่ละพื้นที่แต่ละดินมันก็สิต่างกันเนาะ แต่ว่าของบ่าวนองก็ได้ดีอยู่ครับเนาะ เป็นดินดากดินเหนียวเฮานี่ถือว่าก็ดีอย่างเสียอย่าง ถ้าดินเหนียวดินดากนี่ก็เฮ็ดข้าวก็บ่ค่อยได้ปานใด พุ้นครับ เบิ่งติล่ะ พญาเหยี่ยวเฮาก็มาเด้ เจิดอยู่พุ้นเทิงฟ้า ถ้ากินมาสิมาจอบเอาแต่กบเฮานี่ล่ะ เห็นกบแล้วก็สิมาแต่นี่ล่ะ แล้วก็สิมีได้พึ่งพาอาศัยกันครับพี่น้อง พวกนกพวกนี้เพิ่นก็จะคอยมาคือกัน เฮาไคแหน่ เฮาอยู่นี่อยู่ใกล้ๆ ก็พอได้หยังกะติกยิงใส่เอาครับ ติล่ะ ปลาเฮา เฮาก็สิให้อาหาร ให้เพิ่นได้มาเล่นมากินไปนำ ให้อาหารปลาเฮาไปนำ นี่ ให้ใกล้ๆไปเลยพุ้น เฮ็ดแล้วก็ถือว่าตอบโจทย์อยู่ตั๊วพี่น้อง แต่ก่อนนี่ก็เว้าให้พี่น้องได้ฟังหลายเทื่อแล้วเนาะ หาผู้เพิ่นเข้ามาติดตามรุ่น หรือว่ามาฟังทีรุ่นก็สิบ่ฮู้ว่า เออ บ่าวนองเฮ็ดจั่งใดนี่ครับ อยู่นี่ก็ประมาณอยู่หนึ่งไร่หนึ่งงานเด้อพี่น้องเด้อ มาเฮ็ดข้างบ้านเจ้าของนี่ก็งานเดียวเด้อพี่น้อง งานเดียวเฮามาเฮ็ดอยู่นี่เนาะครับเนาะ ก็สิมีนี่แหละ ของอยากของกิน ปลูกของ แต่ก่อนนี่พื้นที่หม้องนี้ก็จะเป็นนาซื่อๆ นาที่เป็นนาแบบ ถ้าบ้านเฮาเพิ่นก็เอิ้นนาแอ่งกระทะเนาะ หม้องนี้ก็กลายเป็นเฮ็ดข้าวก็สิบ่พอสิได้ข้าวปานใดครับ ก็เลยกลายเป็น เออ เพิ่นมีน้ำบ่บก ก็เลยกลายเป็นเอามาเลี้ยงปลานี่แหละครับ เลี้ยงปลา เลี้ยงกบ เลี้ยงสารพัดให้มันหมุนเวียนเป็นปีได้ เพราะว่านาเฮาก็ดีอยู่ครับ แต่ว่าเฮาก็จ่งไว้ข้างบนนำ เพราะว่าอยู่นี่ก็นาก็สี่ห้าไร่อยู่ ก็เพียงแต่แบ่งออกมาเฮ็ดประมาณนี้ เทิงเฮือนเทิงหยังนำเด้ครับพี่น้อง หนึ่งไร่หนึ่งงานเนาะ แต่ว่าเอามาเฮ็ดแท้ๆนี่งานเดียวนี่นะ เอามาเฮ็ดช่วงนี้เนาะ แต่ว่ามันก็เพิ่มขึ้นไปเรื่อย เฮาก็ค่อยเฮ็ดไปเรื่อยนำ มันก็สิหลายขึ้นไปพุ้นครับ โซนพุ้นก็สิเป็นเลี้ยงปลานาข้าว ก็บ่อยากกัน อันนี้เฮ็ดหลายปานใด เฮ็ดแต่เป็นคลองไว้ แล้วก็ปล่อยปลาลงเวลาสามเดือน เฮาก็สามารถเอาปลาได้ น้ำลดลงมา เกี่ยวข้าว เฮาก็จับปลาแล้วก็เอามาปล่อยพี้ต่อได้ นี่ครับ เลี้ยงปลานาข้าว เฮาก็เลี้ยงไว้ พอได้เป็นอาหารเป็นเมนูเฮานี่ละ เวลาบ่อยากไปตลาดตะลีกันนี่ล่ะ ส่ำนี่ก็ใส่มองเอา ตึกแหเอานี่ก็ได้เลยเด้ครับ โอ้ ทดลองเอาปลาเทโพมาลองเบิ่ง ถือว่าซื่นดีครับพี่น้อง ไปจับมาแต่พุ้นล่ะ สิได้เอามาปล่อยลงนี่เบิดเลยปลาเทโพ เพราะว่าน้ำบ่อสุดท้ายเพิ่นแห้งลงแล้วครับ พุ้น เบิ่งติล่ะ ปลาเทโพ ปลาตะเพียนเฮาก็ขึ้นมากินดีตั๊ว ได้ว่าตั้งแต่มีปลาตะเพียน ปลาเทโพเฮานี่ก็ขึ้นมาไวเลย ให้อาหารนี่ก็มากินนำกันได้ดีเลย นี่แหละครับผม บ่าวนองก็พาพี่น้องมาอัปเดตเบิ่งเนาะ ขนาดบ่อของเฮานี่ก็ บ่อนี่ใหญ่กว่าหมู่ นี่ครับ บ่อนี่ก็สิอยู่ประมาณ ความลึกนี่ของนี่ก็สิอยู่เมตรห้าสิบเด้อพี่น้องเด้อ ความลึกนี่ก็ ช่วงนี้ก็สิน้ำนี่ก็สิเพียงขาโต้ยนี่แหละครับ นี่หม่องน้ำห้อยอยู่เทิงขี้ตมเทิงหยังเนาะ เพราะว่าเฮาก็เฮ็ดอยู่นี่ ฝั่งข้างๆนี่ก็สิเป็นน้อยกว่า ประมาณอยู่ฝั่งนี้ก็สิอยู่ประมาณสิบเมตรเด้อครับ เป็นความกว้างเด้อ แต่ว่าฝั่งนี้เพิ่นสิจกนี่เอาเป็นไฮ่นาเฮาขุดเป็นเลย เพราะว่าก็บ่ได้กะระยะว่าประมาณให้จักเมตรจักเมตรเนาะ อยากได้เพียงแต่ว่าอยากได้สี่บ่อ ห้าบ่อ แล้วก็แยกปลาเลี้ยงได้ เพราะว่าแต่ก่อนนี่ก็เลี้ยงเป็นกระชังปลาอยู่ข้างล่างเนาะครับเนาะ เดี๋ยวจึงจะพาพี่น้องมาอัปเดตเบิ่งอีกว่าเป็นจั่งใดแหน่ หลังจากเอาปลาเทโพมาปล่อยลงนี่อยู่ประมาณซาวสามสิบตัว มาทดลองเบิ่งว่าเพิ่นสิอยู่ได้บ่ ปลาใหญ่ๆสิมากินเพิ่นบ่นี่ ถือว่ามาปล่อยแล้ว เข้าท่าอยู่พี่น้องนะ เพิ่นโตใหญ่แล้วเนาะ บ่าวนองก็มาปล่อย นี่ พูน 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 เทโพเด้อพี่น้องนะ เทโพ พูน เวลานี่ก็สิได้ใหญ่ไวบาด ปลาตะเพียน ตะเพียน ปลาเทโพเฮาล่ะ อยู่นำกันอยู่นี่ นี่ครับ พูน ความยาวฝั่งนี่ก็สิประมาณเกือบพอสิบสี่ สิบห้าเมตรอยู่เด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าเพิ่นยาวไปทางพุ้น นี่ ความกว้างเพิ่นฝั่งนี้ประมาณสิบสี่ สิบห้าเมตร นี่ ฝั่งนี้ก็อยู่ประมาณสิบห้าเมตรพุ้นล่ะครับ บ่อนี่เป็นบ่อใหญ่ ม่วนก็ไล่ๆกันไป แค่ฝั่งพุ้นก็หกเมตร เจ็ดเมตรนี่ครับ ไล่กันไปพุ้น สิมีสาน้อยกว่าหมู่ก็มีอยู่หั่นเนาะครับเนาะ พอเราได้เลี้ยงปลาแล้วก็สูบปลาได้ง่าย นี่แหละครับผม ก็พาพี่น้องมาอัปเดตเบิ่งสวนข้างบ้าน แล้วก็ให้อาหารปลาเฮาไปนำ พอได้ ผ่อนคลาย นี่ครับผม ได้ผ่อนคลาย ได้มาเบิ่งปลาเฮานี่แหละ ความสุขของเฮาอยู่ตรงนี้แหละครับผม เพราะว่าในบั้นปลายชีวิตของเฮานี่ล่ะ จั่งใดเฮาก็ถือว่าจั่งใดเฮาต้องเป็นผู้เฒ่าอยู่แล้วเนาะครับเนาะ เฮาต้องเฒ่าไปหน้า บ่แม่นว่าเฮาสิหนุ่มคืนหลังเด้ จั่งใดเฮาก็ต้องเตรียมพื้นที่ แล้วก็พอได้ให้เจ้าของเวลาแก่เฒ่ามา เฮาก็พอได้อาศัย นี่แหละครับผม อยู่สวนเฮาเนาะ เฮาก็จะเฒ่าไปเรื่อย นี่ครับผม บ่าวนองก็เลยได้มาเฮ็ดไว้เพื่ออนาคตของเฮา ตรงนี้คือเฮาบ่ไปเฮ็ดงาน เฮาก็สามารถเลี้ยงปูเลี้ยงปลามาลงทุนอยู่นี่หมุนเวียนให้เจ้าของพอได้ใช้ได้สอย มื้อละร้อยสองร้อยอยู่ครับนี่ อยู่นี่เนาะ ก็ดีครับ ตอบโจทย์ว่าเฮ็ดมาแล้วดีครับพี่น้องครับ บ่าวนองก็อยากให้หลายๆ คนพอได้เฮ็ดไว้ เป็นหม่องมีของอยากของกิน ปลูกอย่างเล็กๆ น้อยๆ ไป เพราะสิยากแต่ปีแรกนะครับเนาะ ต่อไปแล้วก็เฮ็ดไปแล้วมันก็สิลงโตไปเองมันเนาะครับผม ปลูกอย่างเล็กๆ น้อยๆ ไป นี่นะครับผม ก็อย่าลืมในช่องกบปลาพารวยด้วยครับเด้อ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามบ่าวนองนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจเนาะ บ่าวนองก็สิเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเรื่อยๆ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ